สวัสดีค่ะท่านผู้ชม นอนไปท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีตอนดึกเด้อค่ะเด้อสวัสดีคุณพ่อคุณแม่แฟนคลับ FC ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน ตอนนี้แอดมินหนูน้อยอัดคลิป5 ทุ่มจะ6 ทุ่มแล้วท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยบ่ทันนอนเอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ท่านใดบ่ทันนอน มาฟังมาเบิ่งแนวทางกันก่อนนะคะเนาะ ฟังให้จบคลิปเด้อท่านผู้ชม ตอนนี้ฝนกำลังตกลิ่นลิ่นท่านผู้ชม อากาศดีอยู่ หิวนอนละละท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินอัดคลิปก่อน เป็นจังไดท่านผู้ชมผลฮานอยมัดรวมเมื่อวานนี้ลาวพัฒนา ตายลาวพัฒนาเนาะค่ะเนาะหลักกะคลิปนี้ท่านผู้ชมมีเรื่องมาแจ้ง แล้วแต่โชคแต่หมานแต่ดวงของท่านเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ท่านใดฟังจบคลิป อาจจะมีโชคนำกันก็ได้เนาะค่ะเนาะ ฟังจบคลิปแล้วไปถาแอดมินในกลุ่มไลน์เลยเด้อค่ะเด้อ หากท่านใดที่อยากได้แนวทางเนาะค่ะเนาะอยากได้มีหมานมีเฮท่านผู้ชม ต่อไปนี้ เขาล่อแอดมินในกลุ่มเลยนะคะเด้อเข้าฟรีทุกช่องทางนะคะ กลุ่ม VIP กลุ่ม V หนูน้อยพารวยท่านผู้ชม เข้าไปโลดท่านผู้ชม เข้าไปหอบเอาเงินเจ้าสัว เดี๋ยวท่านผู้ชมก่อนจะไปรับชมรับฟังแอดมินหนูน้อยแจ้งข่าวดีเนาะค่ะเนาะเบิ่งผลฮานอยเมื่อวานกันก่อนท่านผู้ชม เมื่อวานนี้แอดมินหนูน้อยขอโทษลาวพัฒนาเด้อค่ะเด้อได้ฮานอย ตายลาวเนาะค่ะเนาะบัดที่นี้ท่านผู้ชม อย่าเผลออย่าพลาดลาวพัฒนางวดวันศุกร์นี่เอาคืนเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้แอดมินหนูน้อยเฮ็ดสูตรพึ่งกระเซ็ดเฮ็ดสูตรบ่โดนดอกท่านผู้ชม แต่ว่าเทียบชน ปวดหัวใส่เวลาอยู่ท่านผู้ชม พอดีพี่ใจดี เพิ่นเห็นแนวทางบ่เข้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นเดียโตน เพิ่นส่งสูตรมาให้แอดมินหนูน้อยเฮ็ดท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยก็เลยได้ไปเฮ็ดย้อนหลังเบิง7งวดท่านผู้ชม เลขเพิ่นเข้าดีดีท่านผู้ชม เลขวิ่งบ่หลุดจักงวด แอดมินเฮ็ด7งวดเท่านั้นท่านผู้ชม นอกนั้นแอดมินบ่ได้เฮ็ดเบิงผู้ใหญ่ใจดี แอดมินหนูน้อยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อเพิ่นเห็นเลขแอดมินหนูน้อยบ่เข้าเนาะค่ะเนาะบัดที่นี้เพิ่นส่งสูตรมาให้แอดมินหนูน้อยเฮ็ดท่านผู้ชม สอนสูตรกันคราวหนึ่งสอนเสร็จแล้ว เทียบชนบัดที่นี้ท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยเอามาเทียบชนกับสูตรแอดมินหนูน้อยที่มีอยู่ บ่ทันได้ปานใดเด้ท่านผู้ชมยังบ่ทันได้แต่ว่า สูตรของเพิ่นนี่ สุดยอดเลยท่านผู้ชม สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดแอดมินหนูน้อยบอกจำนี้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยว จังฟังท่านผู้ชม เอาสำหรับเมื่อวานนี้ฮานอยท่านผู้ชม ฮานอยมัดรวม ก็ได้ทั้งสองรอบนะคะเนาะแอดมินหนูน้อยดีใจกับทุกท่านดีใจกับคุณพ่อคุณแม่เด้อค่ะเด้อสั่งให้หยุดกะบ่ยอมหยุดท่านผู้ชม กะโชคดีกันไปเนาะค่ะเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมเข้าไปสองรอบเมื่อวานนี้ท่านผู้ชม บ่พากันเลือกเลยท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม คุณพ่อคุณแม่15ผู้วินคุณพ่อคุณแม่นี่ก็เอาหมดเลยเนาะค่ะเนาะ บางท่านเพิ่นติดตามแอดมินหนูน้อยมาโดนเพิ่นรู้จักทางมันแล้วท่านผู้ชม ในคลิปแอดมินหนูน้อยก็บอก หมดเลยนะคะเนาะว่าตัวใดมันเด่นมันสิมาเป็นตามาบ่เป็นตามาเนาะค่ะเนาะท่านใดที่พอมีทุนท่านผู้ชม เล่นหุ้นบ่เป็นคือเพิ่นอย่าเล่นเด้อท่านผู้ชมเอาน้อย3รอบนี่ก็เอาบ่หวาดบ่ไหวเด้อท่านผู้ชม15ผู้วินนี่ได้กำไร นิดหน่อย ก็ได้ท่านผู้ชมถ้า รู้ทางมันท่านผู้ชม เด่น2ตัวนี่อย่าเผลออย่าพลาดท่านผู้ชมเลขเด่นแอดมินน้อยนี่พลาดยากมากรวม3รอบเด้อท่านผู้ชม3รอบ3น้อยท่านผู้ชม อย่าไปเบิดมือปานนั้นถ้าเฮาบ่เก่ง ถ้าเฮาเล่นบ่เก่งทุนบ่ถึงอย่าไปเบิดมือเด้อค่ะเด้อ เอาเมื่อวานนี่เด่น1และ2วิ่ง2รูด2มาตามนัดอยู่นะคะเนาะ แต่ว่า1มา2มาเนาะท่านผู้ชม1มา2มา วิ่งลูดเพิ่นนี่บ่พลาดท่านผู้ชมวิ่งลูดเพิ่นบ่พลาดแต่ว่า2บ่มีคู่จับเด้อท่านผู้ชมมันออก4 2รอบ VIP เนาะค่ะเนาะบ่มีคู่จับแต่ว่าสายลูดเพิ่นบ่พลาด มันเข้าที่17ท่านผู้ชม1771รอบ VIP ตัวเน้นเจาะ เพิ่นก็เลยได้กัน แล้วก็78 87ตัวกลับท่านผู้ชมกลับนำเด้อท่านผู้ชม7887รอบฮานอยปกตินะคะเนาะฮานอยรอบพิเศษบ่เข้าท่านผู้ชม4วันติดแล้วนะคะเข้า4วันติดแล้ว4วันติดติดเด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เลขเด่นประจำวันเนาะค่ะเนาะ8กับ2เห็นบ่ท่านผู้ชมแอดมินหน่อยติ๊กไว้ให้ทางใต้อะ8กับ2นี่วิ่งได้รูดได้ มันเด่นเข้ามาอยู่ท่านผู้ชม เด่นประจำวันนี่ใส่ฮานอยนี่ คันมาตรงกับสูตรแอดมินหนูน้อยนี่มันแทบบ่พลาดเลยท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยบอกเลยอย่าเผลออย่าพลาดเลขเด่น2ตัวนี่หากท่านใดที่เป็นสายวิ่งสายรูดนี่ เพิ่นบ่พลาดแน่นอนท่านผู้ชม แต่ว่าเบิ่งทุนในกระเป๋าของท่านนะคะเด้อ15 คู่ไปกลับบนล่างเนี่ย บ่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชมบ่ขาดทุนเอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่สนใจจะเข้ากลุ่มนะคะเนาะ แอดมินหน่อยจะวางลิงก์ไลน์ไว้ใต้คลิปเด้อค่ะเด้อท่านใดที่ทักไลน์บ่เป็น เพิ่มเพื่อนเบอร์โทรบ่เป็นเนาะค่ะเนาะก็มีอีกช่องทางหนึ่งท่านผู้ชมมี2ช่องทางเด้อท่านผู้ชม ช่องทางแรกอะ เมมเบอร์เพิ่มเพื่อนแล้วทักไลน์นะคะ 0926325513 เบอร์แอดมินหนูหน่อยละท่านผู้ชมเพิ่มเพื่อนแล้วก็บอกนำว่าขอเข้ากลุ่ม ทางที่2ก็คือง่ายมากๆสำหรับคุณพ่อคุณแม่ท่านใดที่เพิ่น เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขว่าเป็นนะคะเนาะคลิกลิงก์นะคะลิงก์ใต้คลิปวิดีโอก็คือสีฟ้าภาษาอังกฤษเด้อท่านผู้ชมสีฟ้าภาษาอังกฤษนั่นคุณแม่คลิกลงไปจิ้มลงไปเทียเดียวอย่าไปจิ้มแซ่เด้ จิ้มพอให้มันกระดิกเด้อท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ จิ้มลงไปเทียเดียวบัดที่นี่ มันก็สิพาคุณแม่ไปทางไลน์หน้าไลน์ คุณแม่ก็เพิ่มเพื่อนไว้เด้อค่ะเด้อเพิ่มเพื่อนไว้แล้วก็ทักหาแอดมินหน่อยนำว่าขอเข้ากลุ่มเนาะค่ะเนาะแอดมินก็จะเชิญเข้ากลุ่มพอเชิญเข้ากลุ่มแล้วคุณพ่อคุณแม่ต้อง กดคำว่าเข้าร่วมก่อนเด้อค่ะเด้อจังสิเห็น บางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่มเพื่อนเข้าไปแล้วบ่เห็นหยังบ่เห็นตัวเลข มันสิเห็นได้จังใด ก็ ทักเข้าไป บ่ทันได้ไปเพิ่มเพื่อนขอเข้ากลุ่มอยู่เนาะค่ะเนาะ มันก็บ่เห็นหรอก เพิ่นว่าบ่เห็นแนวทางบ่เห็นหยังเลยมันบ่เห็นเพราะว่าคุณพ่อบ่ได้ขอเข้ากลุ่มเพิ่มเพื่อนแอดมินหน่อยเข้าไปซื่อๆแอดมินเชิญเข้ากลุ่มพุ่นเด้ท่านผู้ชมจังสิเห็นหมู่เนาะค่ะเนาะบางคนเพิ่นเพิ่มเพื่อนไปอยู่3มื้อ4มื้อบ่เห็นหยังเพิ่มเพื่อนซื่อๆมันบ่เห็นหยังเด้อค่ะเด้อ คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เนาะ เพิ่มเพื่อนหลายมื้อละบ่เห็นหยังเลยว่าซั่นได้ทักเข้าไปมันสิเห็นจังไดท่านผู้ชม บ่ทันได้เชิญเข้ากลุ่มมันบ่เห็นเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่จะเข้ากลุ่มก็เฮ็ดตามแอดมินหนูน้อยบอกนั่นล่ะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมมาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวคลิปมันสิยาวท่านผู้ชมยาวอยู่แล้วล่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปเนี่ยเมื่อวานนี่ฝันบ่แม่นเนาะค่ะเนาะแต่อย่าลืมเด้อท่านผู้ชมเลขฝันแอดมินหนูน้อยอย่าลืมเอาไปไทยนำอย่าลืมเอาไปไทยนำเด้อท่านผู้ชมถ้าบ่ออกลาวมันก็ออกไทยเด้อท่านผู้ชมแอดมินหนูน้อยสิบอกไว้เลยว่าถ้าไม่ออกลาวจะออกไทยนะคะ แอดมิน ฝันเนาะค่ะเนาะเลขฝันเมื่อวานนี่มันบ่ออกลาว เอาท่านผู้ชมบัดที่นี้มาเบิ่งแนวทางกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางเลขฮานอยมัดรวมประจำงวดวันที่ 23 พฤษภาคม 2567 เลขเด่นจับวินนะคะท่านผู้ชมถ้าคลิปนี้แอดมินหน่อยอัปโหลดคลิปตอนเที่ยงคืนตีหนึ่ง บ่ไหว บ่แล้ว กะพ้อกันมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะเด้อ คาเทียแอดมินหน่อยหิวนอนหลับก่อนท่านผู้ชม เลขเด่นจับวินนะคะ893 425เลขเด่นจับวินท่านผู้ชมเด่น8และ9เด่น8กับ9บ่เด่นประจำวันเลยท่านผู้ชมบ่ชนกันเลยแต่ว่าจำเป็นต้องดึงออกมาเด้อท่านผู้ชมเพราะว่า เด่นตามสูตรอยู่แล้วนะคะเนาะจังใดก็มาแน่นอน1ตัวท่านผู้ชม15คู่วินนะคะ89 83 84 82 85 93 94 92 95 34 32 35 42 45และ25นะคะ ปากกาเมจิ หมดท่านผู้ชม อ่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งน้ำกันเลขเด่นตามสูตร8กับ9นะคะ เด่นประจำวัน มีเด่นเข้ามาในตารางคือ4กับ5เด้อท่านผู้ชม4กับ5เด่นประจำวัน เด่น ในสูตรก็คือ8กับ9บ่รู้ว่าสิเจาะตัวใดให้ท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าจะเจาะตัวไหนให้ แอดมิน เจาะให้ที่9เด้อท่านผู้ชม8กับ9นี่จังไดก็มาตัวหนึ่งบ่รู้ว่าสิตัดสินใจถูกบ่ท่านผู้ชม6คู่เด่นเน้นเจาะนะคะ84 85 94 95 35และ93 6คู่เด่นเน้นเจาะท่านผู้ชม แอดมินหน่อยเปลี่ยนทางเน้นเจาะเด้ท่านผู้ชมที่มัน เข่า2มือ3มือมานั่น แอดมินหน่อยเปลี่ยนทางเน้นเจาะให้ ขอให้เข้าใน6คู่เด่นนี่ ก็ดีมากๆแล้วเนาะท่านผู้ชมถ้าเลขมาเนาะท่านผู้ชมขอให้เจาะเข้าใน6คู่นี่ ก็ดีมากๆเนาะท่านผู้ชม2คู่วัดใจนะคะ เจาะไปตามทางตามสูตรเด้อท่านผู้ชม2คู่วัดใจแอดมินเจาะให้ที่85แล้วก็94แอดมินหนูน้อยสิเจาะเด่นในสูตรเนี่ยใส่เด่นประจำวันเด้อท่านผู้ชม ทางมันมาจังสั่นมันเคยเจาะได้เด้อท่านผู้ชมมันเคยเจาะได้ปกติแล้วแอดมินสิ เด่น8เลข9นะคะเนาะ บัดที่นี้ถ้าแอดมินเจาะ9เนี่ย แอดมินก็สิให้รูด9ก็สิเจาะแบบว่า93 94 92 95จังสิไปเลยบัดที่นี้แอดมินหน่อยสิเปลี่ยนทางเจาะ ใส่กับเด่นประจำวันเลยท่านผู้ชม เพราะว่าเด่นประจำวันนี้ถ้าเด่นเข้ามานี่มันก็แทบจะบ่พลาดละท่านผู้ชม อ่ะคุณพ่อคุณแม่ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อพิจารณาเบิ่งท่านผู้ชมฮานอยมัดรวม3รอบเด้อท่านผู้ชม แนะนำได้แล้วคือหยุดแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่รู้ทางแล้วก็บ่ยอม หยุดนะคะเนาะ3รอบท่านผู้ชมเน้นย้ำว่า3รอบแต่ว่าบ่ได้มา3รอบซุมื้อเด้อค่ะเด้อ บางมื้อมาแค่คู่เดียวก็มีเด้อท่านผู้ชมบางมื้อ มาแค่คู่เดียวก็มีแอดมินย้ำได้แล้วให้หยุดยันพ่อแม่พี่น้องเสียเงินเนาะค่ะเนาะ ถ้ามื้อใดมาคู่เดียว อาจสิขาดทุนหรือว่าอยู่ทุนเด้ท่านผู้ชมถ้ามื้อใดมา2คู่จังซี่ ก็ได้กำไรเนาะค่ะเนาะได้กำไรอยู่ท่านผู้ชม15คู่วินไปกับบนล่างไม่ขาดทุนนะคะ เล่นให้เป็นตั้งสติก่อนสตาร์ทเด้อท่านผู้ชม เอาต่อไปชุด3ตัวเด้อค่ะเด้อ3ตัวนี่ก็ให้เฉพาะคนมักเนาะค่ะเนาะ บ่เข้าหลายมือแล้วท่านผู้ชมแต่ว่าก็ว่างซุมื้อเด้อท่านผู้ชมว่างให้รับชม ถ้าบ่ว่างก็สิถามหาเนาะค่ะเนาะ คุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะเด้อ ถ่ายคลิปคือเก่านั่นล่ะท่านผู้ชม สั่งสบู่กาแฟยาสีฟัน 0926325513 นะคะ สบู่บ่ทันได้สั่งอยู่ท่านผู้ชมท่านใดที่สั่งไว้แล้วก็รอก่อนเด้อค่ะเด้อ รอๆสิ้นเดือนพุ่นละท่านผู้ชม รอแน่เนาะค่ะเนาะแต่ว่ายาสีฟันกาแฟหากท่านใดที่สั่งก็คือ สั่งวันไหนก็คือส่งวันนั้นเด้อค่ะเด้อหากบ่มีเหตุการณ์อิหยังเกิดขึ้นอย่างเช่นฝนตกน้ำท่วม วันหยุดจังสั่นเนาะค่ะเนาะ เอาท่านผู้ชมหากท่านใดที่ จะเข้ากลุ่ม คือแอดมินบอกนั่นละท่านผู้ชม ทักไลน์หรือว่ากด ลิงก์ใต้คลิปนะคะแอดมินวางลิงก์ไว้ให้เด้อท่านผู้ชม วันศุกร์นี้ลาวพัฒนาเอาคืนท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นส่ง สูตรมาให้แอดมินหนูน้อยเฮ็ดสายวิ่ง สายรูดห้ามพลาดเลยเด้อค่ะเด้อ เลขวิ่งเพิ่นแม่นมากเลยท่านผู้ชม สายวิ่งวิ่งตัวเดียว เท่านั้น เด่นวิ่งตัวเดียวเท่านั้นท่านผู้ชม แต่ว่าจับคู่นี่ เขาแน่หลุดแน่ เน้น สายวิ่งห้ามพลาด เอาคืนเด้อท่านผู้ชม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆเนาะค่ะเนาะ เพิ่นส่งให้ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อแอดมินหนูน้อยก็บ่มีคำสิเว้า ก็มีคำเดียวคือว่าขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นส่งสูตรมาให้ เพิ่นเรียกตนเนาะท่านผู้ชม อ่ะสุดท้ายนี้แอดมินหนูน้อยขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงโชคดีทุกท่านพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ